สบายดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้เราอยู่ในช่วงเฮ็ดกินเอง และสิ่งที่ตุ๊กตาจะมาเฮ็ดในมื้อนี้ก็คือพาสต้ากุ้งเส้นดำ หรือจะเอิ้นว่าพาสต้าเส้นดำกุ้ง คือตุ๊กตาจะใช้เส้นพาสต้าสีดำทุกคน ปกติพวกเส้นพาสต้าหรือว่าเส้นสปาเกตตี้เนาะมันจะเป็นสีเหลืองมันบอกแต่ว่ามื้อนี้ตุ๊กตาได้เส้นพาสต้าสีดำมาทุกคนอ๋อโคตรเท่เลย ก็คือเส้นนี้แม่นเฮ็ดมาจากข้าวดำทุกคน จะเป็นจังไดนั้นไปเบิ่งกันเลย ทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นตุ๊กตาจะมาหั่นนี่พริกหวานกับหัวหอมก่อน เริ่มจากหัวหอมก่อนจ้ะอ่าหัวหอมที่เขาคุ้นเคยอึ๊บเดี๋ยวตุ๊กตาจะใส่ครึ่งลูกพอชึบอ่าแล้วก็จะหั่นมันแบบนี้อ่าประมาณนี้น่าจะโอเค แล้วเราก็เอาใส่จานเก็บไว้ก่อนชึบมาต่อไปเป็นพริกหวาน ตุ๊กตาจะเริ่มหั่นจังใดดีบ่เคยบ่เคยหั่นมาก่อน เอ่อคิดหยังบ่ออกผ่าครึ่งไว้ก่อนอืมน่าจะถูกต้องคิดว่าอ่ะเครื่องอีกชึบเอ่อเดี๋ยวจะหั่นจังสิอ่าบ่ฮู้ว่าหั่นถูกหรือหั่นผิด หั่นไปตามใจคิดฮะน่าจะโอเคเอาส่ำนี้ก่อน เอาอย่างละน้อยมาสีแดงอืมมีดบ่ค่อยคมปานใดแล้วแล้วกับสีแดงชุบต่อไปสีเขียวอ่าโอเคนี่ตาดาโอเคเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปตุ๊กตาจะมาต้มเส้นของเราก่อน อืม ได้ปะเนาะ <coughs> น้อยเกินไป เปิดไฟจ้า ว้า แล้วก็ปิดฝาไว้น้ำจะได้ฮ้อนไว โอเคทุกคนตอนนี้น้ำฮ้อนแล้วโย แล้วตุ๊กตาก็จะเอาเส้นพาสต้าสีดำตัวนี้ใส่ลงไป แต่ว่าบ่ใส่หมด <laughs> เพราะว่าใส่หมดแล้วมันจะลายเกินไป ว้าว ว้าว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 แป๊บหนึ่งเด้อ อันนี้มันน่าจะหน่อยเกินไป โอเค ประมาณนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวใส่ลงไปเลยจ้า ชึบ จากนั้นตุ๊กตาจะใส่น้ำมันลงไปเพื่อบ่ให้เส้นมันติดกัน อ่า นี่เด้อน้ำมันทุกคนใส่ลงไปนิดเดียว เฟบโอเคพอ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง จิบจิบจิบ อ่าพอ น้องก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นจะอ่อน ต้มไปเรื่อยๆประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเด้อทุกคน คือเส้นพาสต้าตุ๊กตาตัวนี้มันจะเป็น มันจะมีงาติดอยู่น้ำเส้น และเส้นนี้แมนเฮ็ดมาจากข้าวดำ ซึ่งปกติตุ๊กตาเห็น ส่วนหลายเส้นสีดำที่นำแมนเขาเจ้าจะใส่หมึกของปลาหมึกมาเฮ็ด แต่ว่าอันนี้เฮ็ดมาจากข้าวดำ โอเค เขาเอา เส้นออกเลยทุกคน แล้วเดี๋ยวตุ๊กตาปิดไฟแป๊บ จึ๊บ ชัว ฟึบ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่เส้นดำๆ กินนี่แบบ กินข้าวเลย <laughs> เป็นกินข้าวสมซื่อกับข้าวดำเอามาเฮ็ดเป็นเส้น เดี๋ยวตุ๊กตาจะเอาน้ำนี่ไปเปลี่ยนเพื่อที่เขาจะเอามาต้มกุ้ง ทำที่ตุ๊กตาว่าจะเอาน้ำนี้ใช้ต้มกุ้งต่อแต่ว่า แต่ว่าทุกคนนี่ เอาบ่เห็นซ้ำเนาะ คือน้ำมันดำแล้วมันก็เป็น เหนียวเหนียวอ่ะทุกคน เพราะว่าเส้นนี้มันค่อนข้างที่จะเละนิดนึง เปลี่ยนน้ำก่อนเด้อ โอเคน้ำร้อนแล้วทุกคน แล้วตุ๊กตาก็จะเอากุ้ง ลงไป จึ๊บจึ๊บอ่ะ จึ๊บโอเค หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำเย็น เทลงไป อ่า โอเคปิดไฟ ปึ๊บ แล้วก็เอากุ้งของเรามาใส่น้ำเย็น กุ้งนี่ลวกแป๊บเดียวก็สุกแล้วทุกคน ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้มันสุกเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามันไปผัดรวมกับเส้น เดี๋ยวต่อไปตุ๊กตาจะเทน้ำนี้ออก แล้วก็เอาน้ำมันมาใส่เด้อทุกคนเอลโลกลับมาแล้ว ตอนแรกว่าจะใส่หม้อเก่า แต่ว่าเปลี่ยนใจใส่เป็นอันนี้กันแล้วกัน อ่า โอเค ต่อไปนะทุกคนเท่ากับจะมี เป็นหัวหอมแล้วก็หมักเผ็ดสามสีของเรา แล้วก็มีน้ำมันพริกป่น และอันนี้เป็นเม็ดยี่หร่าเด้อทุกคน ก็คือมันจะมีกลิ่นเป็นแบบคือกลิ่นแกงกะหรี่อ่ะ แล้วก็มีกุ้ง มีเส้น เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเอาน้ำมันใส่ลงไปก่อน ชิบ ใส่ลงไปให้มันทั่วกระทะน้อยๆของเรา จากนั้นเปิดไฟ ปึ๊บ แต่ว่าตุ๊กตาจะใส่เป็นไฟกลางเด้อทุกคนบ่ใส่ไฟแห้ง เดี๋ยวทาน้ำมันฮ้อนสักแป๊บหนึ่ง
Two hours later.
อุ้ย จากนั้นเราเอากุ้งเราลงไปเลย ใส่ไฟคอยนิดนึง อ่า โอ้ยน้ำมัน แล้วก็ใส่ หัวหอมลงไป อ่า จากนั้นเราก็ใส่หมักเผ็ดสามสีของเราลงไป อืม โอ้หอม ขนาดเครื่องยังขนาดนี้แล้ว และเส้นจะลงไปได้บ่นี้ กระทะมันน้อย โอเค เดี๋ยวตุ๊กตาจะเอาหมักเผ็ดป่นใส่ลงไป ตึ๊บๆไผ่มากเผ็ดหลายเผ็ดหน่อยกะ ใส่ตามใจตัวเองเด้อ แล้วก็ใส่เม็ดยี่หร่าป่นลงไป ตึ๊บๆ อ่ะ จากนั้นตุ๊กตาจะใส่เส้นลงไป อาจจะบ่ได้ใส่ทั้งหมด โอเค ว้าว แล้วตุ๊กตาจะใส่ชีสลงไปพร้อมทุกคน ลืมบอกว่ามีชีสพร้อม ความจริงต้องใส่เป็น Pepper Jack คือมันจะเป็นชีสแล้วก็มีหมักเผ็ดอยู่ข้างใน แต่ว่ามันแพง ตุ๊กตามีแต่มอสซาเรลล่าที่ยังใส่บ่เคยหมด <laughs> ก็เลยเอามาใส่ อ่า ใส่แทนกันได้อยู่ คนให้เข้ากันจ้า อย่าลืมนะทุกคนว่าไฟเบา <coughs> โอ้ย กินกะหรี่เตะดัง โอ้ย อยากให้ทุกคนเห็นชีสที่มันยืดๆอยู่นี่แบบ อื้อหือ ว้าว ทุกคน ชีสแบบยืด ว้าว โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาเอาใส่จานกันทุกคน กลับมาแล้วจ้า โอ้ ตุ๊กตารู้สึกว่าควรจะใส่เส้นพาสต้าแบบปกติ <laughs> เพราะว่าเส้นที่ตุ๊กตาใส่นี่แม่นเส้นมันค่อนข้างที่จะเละ เพราะว่ามันเฮ็ดมาจากข้าวดำ แล้วเวลาเอาไปต้ม มันยังบ่ทันสุกได้ทุกคน แต่ว่ามันเละแล้วอะ ทำให้ตุ๊กตาคิดว่าเส้นมันสุกแล้ว บัดตุ๊กตาเอามาซิมเบิ่งก็คือเส้นมันยังแข็งอยู่ คือมันยังบ่สุก แต่ว่ามันเละ เอาเป็นว่ายามันทุกคน เดี๋ยวเรามาซิมกันก่อน วู้ โอ้ย หอม หอมเม็ดยี่หร่า ก็คือกินกะหรี่แหละทุกคน อืม อืม โอ้ โอ้โห โอ้ย โอ้ย เผ็ด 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 อืม เดี๋ยวซิมกุ้งก่อน อืม กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเส้นมันจืดอะทุกคน ทั้งๆที่ตุ๊กตาคลุก คลุกเข้ากันกับพวกกุ้งพวกวัตถุดิบพวกหมักเผ็ดอีหยังละเด้ แต่ว่ากินเข้าไปแล้วเส้นมันก็ยังจืด อืม อืม คือเส้นมันจืด บ่มีรสชาติอย่างเลย นอกจากเผ็ดอย่างเดียว แต่ว่าหัวหอมนี่แบบหวานโคตรๆเลยทุกคน อือหือ หวานสุดๆอ่ะ อ่า นี่เด้อทุกคน หนึ่งคำรวมทุกอย่าง เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าเป็นจังใด ตุ๊กตาคิดว่าบ่ควรใช้เส้นเลย คือควรจะกินแต่กุ้งกับพวกผักพวกหมักเผ็ดหลายกว่า แต่รวมๆก็ถือว่าโอเคอยู่ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้กันละกันเนาะทุกคนเนาะ ผู้ใดอยากให้ตุ๊กตาเฮ็ดหยังก็ลองคอมเมนต์บอกได้เด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อทุกคน ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้เด้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
นะ